สวัสดีค่ะ ซูแม็คช่อเนี้ยสวยมากเลย สวยทุกช่อเลยค่ะ จะเก็บไปต้มน้ำดื่ม วิตามินซีสูงมากๆค่ะเนี่ย ทางที่ดีต้องรอให้เป็นสีกำมะหยี่นะคะ สีคล้ายอันเนี้ย อันนี้ใครไม่รู้มาทำเขาหักเอาไว้ เนี่ยค่ะ แต่ละเม็ดเนี่ย เปรี้ยวยิ่งกับมะขามฝักหนึ่ง เปรี้ยวมากเลย เนี่ยค่ะ โอ้ เก็บไปซะเลย เข้ามาหักเอาไว้ ใบนี้แก้ท้องอาการท้องร่วงค่ะ ส่วนช่อดอกเนี่ย มีวิตามินซีแล้วก็วิตามินอื่นๆเยอะเลย เคยทำวิดีโอเอาไว้แล้ว ลองเข้าไปดูใน Google ก็ได้นะคะ พิมพ์คำว่าสรรพคุณของซูแม็ค ก็จะได้ทราบค่ะว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างค่ะ จะเก็บไปสักสองช่อ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ สวย เอาอีกช่อหนึ่งเนี่ย ช่อเนี้ย ช่อสวยมากเลย นี่ พอแล้วค่ะ อุ้ย โอ้โห หล่น หล่นก็เก็บ มันแตกเลย เหมือนฝักข้าวฟ่างค่ะ แต่เปรี้ยวมากเนี่ย นี่ยังอ่อนอยู่ค่ะเนี่ย นี่ ยังอ่อนๆอยู่ หูช่อเขาสวย นี่ ช่อสวยมาก ไม่รู้นะว่าตรงนี้มีซูแม็ค ใบเหมือนใบสะเดา เอาไปอีกช่อหนึ่งค่ะ อ่าน วิธีทำคือล้างให้สะอาดค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วจากนั้นก็แช่ในน้ำสะอาดน้ำดื่มธรรมดาเนี่ยค่ะ น้ำดื่มไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ แช่ไว้ทั้งคืน พอตอนรุ่งเช้ามาก็กรองเอาเศษอันพวกนี้ค่ะ ออก หรือบางคนก็อาจจะ เนี่ยเอามือบี้บี้บี้แบบนี้ค่ะ เม็ดเม็ดที่เป็นเม็ดเม็ดเหมือนเม็ดข้าวฟ่าง ก็จะหลุดออกมา แล้วก็ล้าง ล้างให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็เอาไปแช่ในน้ำดื่ม น้ำเย็นที่สะอาดสะอาดค่ะ เปรี้ยวจริงๆ แล้วหลังจากนั้นก็บางคนก็อาจจะเติมน้ำตาล บางคนก็อาจจะเติมน้ำผึ้ง ดูต้นใหญ่ คงหลายปีแล้วนะคะเนี่ย หลายปีแล้ว โหต้นใหญ่มากเลย ส่วนมากแล้วต้นซูแมกเนี่ยจะขึ้นอยู่ริมถนนใหญ่ที่เขาถึงเรียกว่าดอกไม้ไฮเวย์ขึ้นจะขึ้นอยู่ตามถนนใหญ่ค่ะ วิธีเก็บเขาบอกว่าจะต้องเลือกเก็บในที่ที่อากาศไม่เป็นพิษค่ะ เพราะว่าซูแมกจะได้ไม่ดูดเอาสารพิษจากอากาศมาหูช่อสวยนะปีเนี้ย เพิ่งเห็นไม่ได้สังเกตว่าตรงนี้มีซูแมกค่ะ อ้าว เชือกเจ้าหมานี่หลุดซะแล้วนู่น หลายช่อ เสียงนก เมื่อก่อนเนี่ยได้ยินเสียงนกแบบเนี้ยนึกว่าลูกแมว ไม่รู้เลยค่ะว่านกอะไรหูช่อสวยนะเนี่ย ช่อหนึ่งเนี่ยแช่แล้วเปรี้ยวมากๆเลย เอาไปแช่แล้วทำน้ำแกงส้มยังได้เลย เพราะว่ารสเดียวกันกับมะขาม ที่ชอบเนี่ยก็คือมีรสเปรี้ยวแล้วฝาดหน่อยๆ คือมันเหมือนน้ำมะขามเลยค่ะ วันหลังจะลองเอาไปใส่ในแกงส้มโหช่อนั้น ช่อนั้นสีสวย สีสวยสวยค่ะ เป็นคนที่ชอบช่อซูแมก สวยจริงๆ เคยเก็บเม็ดเมล็ดเนี่ยค่ะ อันนี้อันอย่างเงี้ยแหละ ที่เป็นสีกำมะหยี่ เอาไปฝากน้องคนหนึ่งที่เมืองไทยค่ะ น้องเขาปลูกขึ้นนะ แต่ว่าต้นไม่โต เพราะว่ามันอาจจะเป็นเนื่องจากว่าซูแมกชอบอากาศเย็น <laughs> ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม รบกวนช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ